สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family ครับผมนี่ครับผมวันนี้ มีควานตัวน้อยมาขี่น้องอ่าพ่อพรายนะครับผม เออนะครับผม ช้างครอบครัวนะครับผม โดยชนเสาเนาะ นี่ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆท่านนะครับผม พบกับเราช่องพังน้องมุกนะครับผม นี่ มานะครับผมมาสวัสดีงานช้างวันสุดท้ายนะครับผมวันสุดท้ายแล้วนะครับผม วันสุดท้ายแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผม ควานตัวน้อยก็มาขี่พ่อพรายสินทรัพย์นะครับผม นี่นะครับผม เออ ไม่ค่อยเดินไม่ค่อยอยากจะเดินนะครับผมไม่ค่อยอยากจะเดินเท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับผม ครับ เออหมวกกันน็อกพังแล้ว นี่นะครับผม พ่อพรายสินทรัพย์กับน้องมุกนะครับผมสองสามีภรรยา ควานก็สองสามีภรรยานะครับผมวันนี้ ก็ เดินไปสนามนะครับผมวันแสดงวันสุดท้ายนะครับผมเออ เออเนาะ ไม่ค่อยอยากจะเดินสักเท่าไหร่นะครับ ไอ้หนุ่มก้านยาวของเรานะครับผม นี่ครับผม เก็บบรรยากาศนะครับผม ความชอบ ความชอบของเด็กอ้วนนะครับผมน้องตีตีนะครับผม อยากขี่ช้างนะครับผม อยากขี่แต่ช้างพรายนะครับผมไม่อยากขี่ช้างอ่าพังแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผม อยากเป็นเหมือนนาชาตินะครับผมอยากเลี้ยงช้างตัวผู้เหมือนนาชาตินะครับผมเออ ดูนะครับผม นี่นะครับผม กับบรรยากาศยามเช้านะครับผม เฮ้อ ไอ เฮ้อ ต้องคอยกำกับอยู่ข้างล่างนะครับผม ไม่ ถ้าไม่ นี่นะครับผม ดูงานนะครับผม ไม่ค่อยอยากจะอ่าเดินสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าก็เป็นช้างที่ ไม่ค่อยอยากจะเดินสักเท่าไหร่เพราะว่าพื้นขาเขา เท้าเขาบางนะครับผมเท้าเขาบางมากนะครับผม ทำให้เหยียบหินเหยียบอะไรก็เจ็บนะครับผม ตอนตกมันนะครับผมยืนนาน ดูงานะครับผม งาโค้งอุ้มบาทนะครับผม เออ ถ้าเดินออกมาห่างแล้วก็จะเดินช้านะครับผม ถ้าเดินออกมาห่างแล้วก็จะเดินช้าลง ช้าลงเรื่อยๆนะครับผม อืม เออ บรรยากาศนะครับเดินไปสนามช้างนะครับผม ครับผมขอบคุณครับเฮ้ยมา มามา มา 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 ขอบคุณครับผม เฮ้ย ดู ดูท่าขี่ช้างของแม่ควานครับผม นั่งอย่างเซียนเลยครับผมเออดูแล้วนั่งเหมือนอา นะครับผมน้องมุกก็ จากพ่อควานแล้วก็มีแม่ควานนี่แหละครับผมที่ว่า อ่าสามารถขี่แล้วก็ บังคับได้ครับผมแบบบังคับให้ ไม่ไม่ ไม่ ไม่วิ่งนะครับผมไม่วิ่งแล้วก็ไม่ อ่าตกใจเอาได้นะครับผมเอาอยู่นะครับผมเฮ้ย เฮ้ย นี่ครับผม ยืนยืบหูเลย เฮ้ย เฮ้ยไป อ่ะคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบอ่าจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันในเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศหลังอ่าการแสดงให้ชมนะครับผมสวัสดีครับ